ตึก ตึก
ใช่
ตึก อ่า
ตีแรงตีแรงขึ้นตีแข็งแรงขึ้นได้เลยตีตีแรงอีก ให้กระชับขึ้นอีก
อันนี้แหละตัวยากมาแล้วเก่ง เพราะอันนี้เราจะไม่ใช่แบบต้นฉบับแล้วนะ
สุดยอดครับ สุโค่ยสุโค่ย
มันเป็นสวิงครับ
ตีสวิงอ่ะตีสวิงได้ไหม
ตึงตึง แล้วก็จริงๆน้องเจนเคย walk walk เบสแบบแจ๊สป่ะครับ
ครับ
ครับนี่คือเคยไหม
ก็เคยอยู่นิดหน่อยครับเคยได้เล่น อ่า ใช่ป่ะครับอ่าใช่ไปดีแล้วก็ก็
ถ้าลงกระเดื่องเป็นหนึ่งไว้อะตึงตึงตึง มันต้องลงพร้อมกันกับกับมือนะตึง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 แต่สองบาร์ลงทีง่ายตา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 อย่ามากครับตึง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  ตึง ใช่ แต่นี่มันต้องมากับเบสแล้วมันก็จะได้แล้วเนี่ยถูกแล้ว
ขอขอใหม่ครับ มันมันรู้สึกไม่ชินเลย
ไม่ชินก็นี่มันแจ๊สอ่ะ
ครับครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อ พระเจ้าพระคุณช่องเลย
ในแต่ละเพลงมันจะมีคีย์ของมัน หมายถึงโทนในการที่จะร้อง
คีย์คือบันไดเสียงซึ่งในในในอ่าเรียกว่าอะไรจริงสมมติว่าเราร้องว่าโดเรมีฟาซอนในนี่คือคีย์ C ใช่ป่ะแต่นั้นในบันไดเสียงของ D เนี่ยก็คือโดโดเรมีฟาซอนซอนลาทีโดซึ่งการเปลี่ยนคีย์เนี่ยก็คือการเปลี่ยนบันไดเสียงขึ้นเรื่อยๆในหนึ่งเพลงซึ่งปกติเพลงทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบันไดเสียงเดียวในการร้องใช่ไหม ข้อดีของการเปลี่ยนคีย์คือทำให้คนเนี่ยคือมันบางทีมันเพลงยาวๆใช่ป่ะมันก็จะอารมณ์ของเพลงมันจะเท่ากันหมดนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆอยู่ แล้วถ้าเราเปลี่ยนบันไดเสียงเนี่ยมันจะทำให้คนรู้สึกตื่นเต้นขึ้นในช่วงนั้นทำให้บรรยากาศของเพลงหรือความรู้สึกของเพลงเนี่ยมันถูกยกขึ้นขึ้นมาคนก็จะโอ้
แต่ข้อเสียของมันคือถ้าคุณพลาด คุณก็
ดูแย่
เออคุณก็เคลียร์ตัวหนึ่งเลย
ก็ดูเหมือนที่ตอนที่นิกร้องอยู่อะ
เออ เพราะฉะนั้น ดูทรงแล้ว
เปลี่ยนคีย์ไหมมันดูเรื่อยๆทั้งเพลงไหมหรือว่าน่าจะเปลี่ยนคีย์ไหมแต่ก็จะท้าทายมากเหมือนกัน
งั้น งั้นงั้นเราไปเปลี่ยนตรงไหนดีตรงหลังบี
คือตั้งค่ายหลังปิดคือโยนมันออกไป
เดี๋ยวก่อนบีนะ
แล้วก็เพิ่มคอร์ดมาเนี่ยเออมันจะเป็นเงี้ยเออ
โอเค ไป
เออเออได้ เริ่มลมที่ถือเอาไว้นะโยนมันออกไป ท้องฟ้าไม่มีอะไร
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นคีย์ A เลยครับ ไป บนท้องฟ้าแค่นี้เองครับมันคือครึ่งห้อง
ถึงแม้ว่าเพลงนี้จะมีสิ่งใหม่ๆที่ท้าทายสำหรับพวกเขา แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีสำหรับการซ้อมเพลงร่มสีเทาในวันนี้
ตอนนี้ เป็นเวลาเกือบหนึ่งทุ่มแล้ว หกโมงกว่าๆแผนการที่ตระเตรียมไว้ ส่วนตัวผมเนี่ยตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันได้อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งอาจจะคาดหวังไว้สูงหน่อยอยากจะให้มันออกมาดีที่สุดแล้วมันดู มีชีวิตที่สุดตอนนี้ตอนนี้ผมห่วงอย่างหนึ่งภาพที่เห็นตอนนี้คือทุกคนค่อนข้างแข็ง ค่อนข้างเล่นไปตามไปตามไปตามกรอบ แบบไร้ความรู้สึกมากเกินไปนิดนึงอ่ะผมอยากให้มันมีความรู้สึกมากกว่านี้กับการเล่นดนตรีมันควรจะสนุกกว่านี้นิดนึง
คืนนี้เราจะซ้อมกันดึกเพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็น เป็นโชว์แรกที่เราจะเล่นกัน จริงๆทั้งวงเพราะโชว์ที่แล้วเนี่ยมันเป็นโชว์แค่อะคูสติกแล้วก็นอกจากซ้อมเนี่ยคืนนี้จะไปเป็นการ sound check ถือว่าผมถือว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราจะได้ทำงานแบบ เรียกมืออาชีพจริงๆมีการ sound check มีระบบ system มี sound engineer มี technician ช่วยทุกอย่างเนี่ยเป็นเป็นครั้งแรกของวงนี้เลยแหละ
จริงๆสเกลงานพวกนี้มันมันไม่ใหญ่มากแต่ผมรู้สึกว่ามันใหญ่สำหรับพวกเราเพราะว่าจะเป็นการเปิดตัวแล้วก็มีการโชว์เพลงด้วยมีการ มีมีแขกรับเชิญด้วยมีอะไรซึ่งผมว่ามันมันควรจะเป็นอะไรที่มัน อยากให้มันออกมา perfect มากๆเท่าที่จะทำได้อะครับ
เก้าชิดเก้าชิดนะบนท้องฟ้าฟ้าฟ้าก้าวบนฟ้าบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอน
เร็วไป
เก้าชิดตามตบมือดิเอาไงบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้ เดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็เนี่ยถูกเลยสว่าง คือเหมือนถ้าคุยกันประมาณนึงแล้วพอแล้วเนี่ยก็ตัดเข้าอย่างนี้เลยครับวันนี้รู้สึกดีใจมากที่มาแล้วก็มีพี่ศิลปินรับเชิญคนหนึ่งมากับเราแต่ไม่ไม่ต้องบอกชื่อเพื่อคนดูจะตื่นเต้นอะไรเงี้ย ตอนนี้สามทุ่มแล้วเราเราเราเบรกนิดนึงนะครับ ก็วงเล่นได้ที่ผมคิดไว้ไหม ก็วงเล่นได้แบบที่ผมคิดไว้เลยครับว่า ไม่ดี <laughs> แรงไปไหมอ่ะแต่ว่าผมผมว่ายังไม่ดีเท่าที่ใจผมคิดแล้วก็ได้ไม่ดีเท่าที่เขาเคยเล่นได้นะมันไม่ถึงกับเละอะครับคือความสามารถของเขาอ่ะเอาตัวรอดบนเวทีได้แน่นอนแล้วด้วยด้วยความที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความที่คนไทยอ่ะเป็นคนแบบเห็นอะไรแล้วก็ชอบสงสารเนี่ยยังไงเขาไม่มีทางเละบนเวทีพวกนี้แต่ถ้าในภาพดนตรีตามตามอุดมคติของเราว่าควรจะเปี้ยเนี่ย อันนี้อาจจะไม่ผมก็เผื่อใจไว้ว่าพวกนี้อาจจะไม่เปี้ยแต่ก็ไม่แน่เพราะเพราะเขาเคยทำได้เขาเคยทำได้เขาต้องทำได้ใช่ไหม
แต่ก่อนที่เราจะเดินทางไปซาวด์เช็คแค่ไม่กี่ชั่วโมงนั้น สมาชิกวงก็มีปัญหาขัดแย้งภายในบางอย่างเกิดขึ้น
เออ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ ผมกำลังงงอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ผมรู้สึกว่าวงดนตรีทีม โดยเฉพาะทีมของพวกเราเนี่ย มันน่าจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากกว่าหรือเปล่า มันผมรู้สึกว่าการจะคิดอะไร การจะทำอะไรเนี่ย มันไม่ใช่เพื่อเพื่อใครคนใดคนหนึ่งนะ มันเพื่อทุกๆคน ซึ่งผมก็เชื่อว่าทุกคนคิดอย่างนั้นแหละ แต่ว่า อาจจะอาจจะไม่รู้ดิ ผมไม่รู้นะ คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มุมมองความคิดหลายคนในแต่ละคนมันมันต่างมันต่างกันอะผมก็ไม่สามารถจะเจาะเข้าไปใน สมองหรือหัวใจของใครได้ แต่ผมอยากผมผมอยากให้ ถ้าเป็นไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นไม่ได้นะ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเอาทิฐิมาวางตรงเนี้ยมาฝากผมไว้ก็ได้ แล้วหมดโปรเจกต์แล้วคุณค่อยเอาทิฐิของพวกคุณกลับคืนไป เนาะ ผมอยากให้ทุกคนเชื่อ เชื่อเชื่อเชื่อในหัวใจของซึ่งกันและกันของทุกๆคนเนี่ย ไม่ใช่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 ไม่ไม่ต้องเชื่อผมก็เลยนะ แต่เชื่อกันเองอ่ะเชื่อให้ได้ ให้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 แต่ละคนเป็นตาแทนกัน ให้แต่ละคนเป็นแขนเป็นขาแทนกันและกัน เนี่ยมันคือวงดนตรีที่ดี
ผมคงบอกไม่ได้ทั้งหมดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันคือเรื่องอะไร แต่มันเป็นสิ่งที่พวกเราต้องรีบคุย รีบแก้ ก่อนที่เรื่องมันจะใหญ่ไปกว่านี้
คือเราพูดเรื่องของวงตั้งแต่ Twenty Town มาคือเขาเล่นเหมือนคนคนเดียวกัน วันนี้แค่ความรู้สึกของคุณเนี่ยในวงอ่ะมันยังไม่ใช่คนคนเดียวกัน แล้วคุณจะเล่นเป็นคนคนเดียวกันได้ไงอะครับ มันมากกว่าที่ผมพูดเรื่องของจังหวะที่เท่ากันความเร็วที่เท่ากันคนละเรื่องแล้วนะหัวใจมันยังไม่ได้เต้นเป็นจังหวะเดียวกันอย่างที่พี่ต๋องพูดเลยอะแล้วมันจะเป็นวงได้ยังไง เรามองตัวเองว่าเป็นอะไร ถามตัวเองจริงๆนะถ้ามองว่าเป็นคนพิการที่เล่นดนตรีได้ ทุกคนกลับบ้านได้เลย ทุกคนอยู่ในเกณฑ์เก้าสิบ เก้ากับสิบแล้ว ตอนนี้แต่ว่าถ้าเป็นนักเรียนอาชีพเรากำลังอยู่ในระดับที่หก เจ็ดแต่ทุกคนต้องก้าวไปถึงเก้ากับสิบให้ได้ถ้าจะมองว่าตัวเองเป็นมืออาชีพมืออาชีพคืออะไร มืออาชีพคือ คนที่สามารถจะ ใครสั่งให้เล่นอะไรก็ได้ อีกครั้งนะ คุณจะถูกจ้างได้ถ้าคุณตอบสนองความต้องการของทุกคนได้ ถ้าเขาสั่งให้คุณเล่นแบบนี้แล้วคุณเล่นได้คุณจะถูกจ้างบ่อยขึ้น แต่ถ้าคุณอยากจะเล่นในสิ่งที่คุณเล่นตลอดเขาจะไม่เอาคุณเล่นเลยสักครั้งหนึ่ง นี่คือมืออาชีพวันนี้อยากเล่นวันนี้ป่วยวันนี้มีเรื่องที่บ้านวันนี้นี้ไม่ใช่ข้ออ้างทุกอย่างต้องทำให้ดีที่สุดบนเวทีนี่แหละ professional หรือมืออาชีพ
เสริมความเป็น professional ของวุฒินะครับนอกจากคำชมแล้วนะพวกคุณต้องยอมรับคำด่าได้ นั่นคือ professional นั่นคือมืออาชีพจริงๆคุณต้องยอมรับการถูกด่ายอมรับ การติฉินนินทายอมรับทุกอย่างได้ ถ้าคุณถ้าคุณรับตรงนี้ได้คุณก็เป็นโปรได้ มันโลกนี้มันไม่มีแต่คำชมหรอกครับ มันมีคำด่าเยอะกว่าคำชมด้วยซ้ำไป
และทุกคนสามารถจะเป็นมืออาชีพได้จริงๆถ้าคุณเห็นตาผม คุณจะรู้ว่าผมตั้งใจและจริงจังกับเรื่องนี้จริงๆนะซ้อมและก็ซ้อมและก็ซ้อม ซ้อมไม่ใช่เล่นสนุกไม่ได้เป็นเตะบอลผ่อนคลายข้างบ้านซ้อมคือซ้อม คือจริงจัง เอาละ เอาทุกคนเอาแบบเหมือนเป็นทีมบาสเนี่ยครับ ผมเนี่ยทุกครั้งก่อนก่อนก่อนจะเล่นทุกผมเอามือมาใส่กันทุกครั้งเลยครับมาได้ผมก็ได้ครับมาพี่ต๋องด้วยมา
ผมไม่ถึง
อ่าจับมือกันจับมือไว้ พี่หมักยื่นไม้เท้าอ่าพี่มาพี่พี่หมักมางี้ อ่ะพี่อ้วนยื่นมาอีกเขาอยู่นี่กันพี่ถูกไหม
ขอด้วยขอด้วยขอด้วย
เฮ้ยมันใหญ่เกินนะพี่ อ่ะเจ้าของใครเสนอชื่อวะ W อะไรนะ
ดับเบิลยู ซี ที แล้วก็เฮ่พร้อมๆกัน
อ่า ดับเบิลยู ซี ที แล้วก็
ดังๆพร้อมๆกันแล้วก็เฮ่พร้อมๆกันนะ เราบ้านเดียวกันครอบครัวเดียวกันแล้วครับวันนี้อ้าวหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะทุเรศว่าใครพูดชื่อวงผิดวะ
ดีใจ
ตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหน
อย่าไปยึดอย่าไปถืออย่าไปเอามากอดไว้
กอดก็ไม่เสียใจ ตลอดชีวิตที่ผ่านการเปลี่ยนแปลงอยู่กับใคร
จะทุกข์จะสุขแค่ไหน ก็อยู่ที่ จะมอง